วันนี้มาดูหนึ่งอาการเสียของ MacBook สิบหก นิ้ว ตัวละเกือบแสน ทำไมถึงเสีย แล้วควรแก้ไขยังไง อยากรู้ไหม ตามมา อ่าสวัสดีครับผมพบแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับวันนี้ครับผมเจอหนึ่งอาการเสียครับผมใน MacBook สิบหก นิ้วเนี่ยนะครับ MacBook ที่ต้องเรียกว่าราคาสูงที่สุดตอนนี้นะครับแพงมากนะครับ ตัวเกือบแสนถ้าเป็นซีดีโอก็แสนกว่านะครับยันสองแสนกว่าก็มีนะครับผมอ่ะ อาการเสียเนี้ยนะครับเจอโดยป่าสุชาตินั่นเองครับผมจริงๆแล้วอ่ะเครื่องลูกค้ามาคือเปิดไม่ติดนะครับพอทำติดปุ๊บลูกค้าต้องการลงโปรแกรมก็ไปลงโปรแกรมนะลงโปรแกรมมาปุ๊บป่าสุชาติเช็คเจอนะครับอาการเสียหนึ่งอาการนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าเอออาการเสียอะไรแล้วหลังจากที่โอบอกเนี่ยจะบอกว่าไอ้ตัวไหนบนบนบอร์ดมันมันเสียแล้วควรจะแก้ไขยังไงอ่ะมาดูด้วยกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมเปิดเตรียมมาแล้ว เปิดเตรียมไปแล้วว่าจะโชว์ให้ทุกคนดูอาการเสียของมันนะครับอ่ะเบื้องต้นนะครับผมเปิดดูตรงนี้นะครับ อ่าดูการรันของเครื่องนะครับแทบจะปกติเลยนะครับตรงนี้ไม่รู้ชัดหรือเปล่าอ่ะตรงนี้นะครับนี่ Activate Monitor นะดูการรันของเครื่องคือ ซี พี ยู ตอนนี้ไม่กินนะครับผมเครื่องปกตินะครับอ่ะ แล้วหัวก็จะ เปิดฟังก์ชันนี้ที่ปัจจุชาติเจอก็คือ Automatic Graphic Switching นั่นเองครับผมอยู่ใน โหมดที่เขาปรับแสงกันนะครับหัวเข้าไปเลยอ่ะ เข้าไปเลยตอนนี้เห็นชัดใช่ไหมครับอ่าเข้าไปปุ๊บให้ไปติ๊กนะครับพอติ๊กปุ๊บเนี่ย อ่าพอติ๊กปุ๊บ เราก็ ทำการปิดไปครับปิดไปเลย ปิดไปเลย อ่ะสิ่งที่สังเกตได้ที่ทุกคนสามารถได้เห็นแต่วิดีโอก็คือความร้อนนั่นเองความร้อนตอนนี้ นะครับร้อนแบบ ร้อนจัดเลยอะร้อนประมาณผมว่าถ้าผมเปรียบเปรียบเทียบก็คือน่าจะมีประมาณ เอ่อแปดสิบเก้าสิบองศาเลยครับร้อนขนาดนั้นเลยนะร้อนมากนะครับ แล้วผมจะ restart นะป่าชาติแจ้งว่าเครื่องจะเป็น Apple ค้างไปนะครับมีปัญหาผมลองดีเลยนะ อ่ะ restart คือใครหลายคนซื้อเครื่องอ่ะตอนนี้ทุกคนดูวิดีโอตัวเนี้ยทุกคนคงเฉยๆนะผมว่าเอออาการเสียเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราเป็นเจ้าของเครื่องเนี่ยสินะครับจะซีเรียสแค่ไหนถ้าเจออาการเสียอาการนี้แล้วประกันหมดไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า สิบหก นิ้วนะครับตัวเดียวที่ออกมาคือปี สองพันสิบเก้า และมันเสียแล้วนะครับตอนนี้เอ่อ ไม่กี่ปีเองนะครับผมยังใช้ไม่คุ้มนะแปดเก้าหมื่นอ่ะทุกคนเห็นไหมอาการนี่อาการอะไรครับ ห้าภาษานั่นเองครับผมอ่ะ มันขึ้นห้าภาษาขึ้นภาษาเครื่องมานะครับอ่ะ ตอนนี้ผมจะบอกทุกคนว่าอะไรมันเสียแล้วนะนี่เครื่องลูกค้านะที่ซ่อมติดแต่ตอนนี้คือคือไม่จบถ้าจะทำให้จบก็คือต้องเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับอ่ะมาดูกัน นี่คือบอร์ด สิบหก นิ้ว คือจริงๆแล้วอ่ะเราซ่อมเครื่องอ่ะค่อนข้างเยอะ แล้วเจออาการค่อนข้างหลากหลาย อาการอะไรใหม่ๆขึ้นมาผมก็จะพยายามจะมาบอกทุกคนเพื่ออะไรครับผม เพื่อให้ทุกคนได้ป้องกันได้ทันนั่นเอง คงเสียใจมากๆถ้าเครื่องของเราเองเสียนะครับ เพราะมันซื้อทีมันหลายตังค์ครับ เราคงไม่คิดฝันว่ามันจะเสียอ่ะอาการเนี้ยจุดที่ร้อนคือจุดไหนรู้ไหมครับ จุดที่ร้อนคือมันอยู่ใต้ซิงค์ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะลงรูปไปให้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือ graphic card นั่นเอง ก็คือ วี จี เอ card หรือการ์ดจอนั่นเองที่ทุกคนเรียก รุ่นนี้จะมีการ์ดจอแยกต่างหากและทำงานค่อนข้างแรง แล้วความแรงของมันคือมันจะมีความร้อนค่อนข้างสูง พอความร้อนค่อนข้างค่อนข้างสูงเนี่ยนะระยะเวลานานที่ลูกค้า render งานเนี่ยก็เลยทำให้เสียนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราควรทำคืออะไรครับผมนะครับ ที่เราควรทำคือใช้งานในที่เย็นนั่นเองนะครับ อย่าทำงานในที่ร้อนเป็นเวลานานๆ บางทีเราเลือกไม่ได้จริงๆครับว่าเราต้องทำงานนอกสถานที่ แต่ว่าผมก็ยังอยากจะเตือนทุกคนว่า เอ้ย ในเมื่อเรารู้ว่ามันเสียได้แล้วเนี่ย เราควรที่จะรักษาเครื่องไว้ ก็คือพยายามจริงๆครับทำงานในห้องแอร์ หรือถ้าไม่มีแอร์ก็พยายามเอ่อตั้งเครื่องให้สูง อย่าวางบนพื้นพื้นผิวที่มันอมความร้อนอย่างเช่นเนี่ยครับ ไอแผ่นรองซ่อมบอร์ดหัวเนี่ยไปเป็นยาง ยางมันจะอมความร้อนเป็นระยะเวลานาน มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนอยู่ตลอดเวลาไม่ดีครับผม พัดลมนะครับใน Shopee พัดลมใน Lazada ขายถูกมาก พัดลมที่เป็น stand เฉยๆอ่ะหรือไม่ต้องเป็นพัดลมก็ได้ให้ยกสูงขึ้นอ่ะ พวกนั้นใช้ดีมากนะครับ หรือเออวางบนพื้นผิวเรียบและเย็นอย่างเช่นไม้ดีมากนะครับ ก็อะไรก็ตามที่ไม่ทำให้เครื่องเนี่ยมันร้อนนั่นเองใช้ได้หมดทุกอย่างเลยครับผมนะเพื่อจะทำให้เครื่องเราใช้ไปได้นานนะครับ ก็จะมีความรู้หรือว่ามีอาการเสียหรือมีเทคนิคต่างๆ ผมก็จะออกมาบอกทุกคนอย่างนี้แหละ เพื่อทุกคนได้ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเองนะ ก็ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe ครับใน Facebook หรือ YouTube แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะ มีความรู้ดีๆแน่นอนครับผม เจอกันครับผมผลแบงค์ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
With someone you are. With someone you are.